สวัสดีครับพบกับช่อง ช่องเรือโยงเจ้าพระยานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ มากันแล้วเลยนะครับแต่เช้าเลยครับพวงแรก ที่เดินทางมาวันนี้คือเรือยนต์พรพิชาลุงสวัสดีครับ ครับผมวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับนะ เรือยนต์พรพิชารุ่งทรัพย์นะครับ เพลง ทำไงอ่ะ เดินทางกันมาเลยนะครับ ตามที่ พี่มดนะครับ พี่มดได้บอกไว้เลยนะครับวันนี้จะมีเรือขึ้นมารับ สินค้าซึ่งเป็นเรือเบานะครับจำนวนสองพวงนะครับ นี่ครับ จะลงไปเอง อืม มากันติดๆเลยนะครับสำหรับในพวงนี้สองพวงนะฮะ ระวังลื่นเพลง ระวังนะดูขาให้ดีนะ ระวังนะ ใส่เสียบไป โอ้ขอบคุณครับ สำหรับเช้านี้นะครับพี่มดได้ส่งข่าวเมื่อวานนี้พี่มด ซึ่งเป็นเรือหนักครับล่องลงไปนะครับวันนี้ และเช้านี้พี่มดก็ส่งข่าวมาว่าเดี๋ยวจะมีเรือหนักขึ้นมานะครับบังเอิญพอดีนะครับ มานะวันนี้รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ พวงแรกนะครับคือเจ้าของพวงดึงมาคือเรือยนต์พรพิชารุ่งทรัพย์นะครับ แล้วก็คัดท้ายด้วยเรือยนต์เสน่ห์จันทิมาเมื่อก่อนนี้ นะครับนี่ครับผมแล้วก็อีกพวงหนึ่งกำลังมานะครับน่าจะเป็นลุงพอ ทรัพย์ภาคภูมินะครับมาแล้วเสียงบุ้ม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 มาเลยนะครับนี่ครับ ผมถ่ายทอดพวงนี้ให้ผ่านจุดนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ฮะมากันเรื่อยๆมาแบบติดๆกันเลยครับสองพวงนะฮะ สำหรับเช้าวันนี้นะครับมาลงข้าวสารมาลงข้าวนะครับ น่าจะเป็น ข้าวสารนะครับ มาแล้วนะ สองพวงเลยเมื่อวานนี้ ต้องขอบคุณพี่มดนะครับพี่กัปตันมดนะครับ เรือยนต์ซับเดชโลทอที่ส่งข้อมูลให้เมื่อวานนี้นะครับ มาแล้วนะครับผมนี่เดี๋ยวผมมาดูมุมนี้กันแล้วกัน มาแล้วครับ นี่ครับเรือยนต์พอ ซับภาคภูมินะครับคัมมิน พอสะพานนะครับซึ่งดึงโป๊ะเบานะ มาลงข้ามสายนะครับ ไม่ครับเสียงของเครื่องยนต์ เป็นไม้พอซับภาคภูมินะครับ โอ้แล้วก็มีเป็นเรือไม้นะครับผมเป็นเรือไม้หนึ่งพวงนะฮะติดติดเลยนะครับ สามพวงนะสำหรับเช้าวันนี้นะครับ ต้องขอบคุณ iPhone สิบสี่ Pro Max ของเมียด้วยนะครับ ชัดเจนนะครับมุมสวยๆเลยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ นี่ครับผมลุงพอซับ เรือยนต์พอซับภาคภูมินะครับผมดึงโป๊ะอีกสามโป๊ะมาแล้วก็มีคัดท้ายมาหนึ่งลำนะครับ ใครเป็นคัดท้ายเดี๋ยวเราดูนะกันนะครับ ใช่ไหม นะครับเป็นเรือคัดท้ายอีกหนึ่งลำนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับเสียงของเครื่องยนต์ นี่โอ้โหเป็นไงครับ สนั่นคุ้งน้ำไปเลยนะครับนะครับ